อาจารย์ขออนุญาตนะครับวันวันนี้ก็มามาที่เอ่อ ที่อาสมปู่ตอนนี้ของทีแรกอาจารย์เป็นอะไรมามาก่อนนะครับ
ก็เป็นผื่นขึ้นตามตัวมัน
อ๋อ ที่ไหนบ้างครับ
ตามแขนตามตัวเป็นหมดเลยทั้งหัวทั้งอะไรเป็นหมดเลยมันคล้ายๆสะเก็ดเงิน
อ๋อ ครับแล้วแล้วใช้ใช้ยาหม่องไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ใช้ยาหม่องใหม่ๆมันร้อนมาก
ครับครับ
ร้อนมากก็ทาไปทามา
ครับ
มันก็หายเป็นที่ที่
ครับ
พอตอนหลังก็ทาทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น ตอนนี้เกลี้ยงเลย
อ๋อตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ก็คือว่าเอ่ออาจารย์ confirm ใช่ไหมครับอาจารย์เป็นไงบ้างครับทีแรกก่อนใช้
ก็คือเขาเป็นสะเก็ดเงินสะเก็ดทองหรือเป็น
ร้อนนะนั่นแต่นะตั้งไม่เชื่อ ถ้าข้างตรงนี้อ่ะไปคือร้อน
ถ้าเป็นภาษาบ้านนอกเขาก็เรียก โรค ขี้ทูดว่างั้นเถอะนะ
อ๋อแล้วใช้นานไหมครับใช้เยอะใช้นานไหมครับ
อ่าก็ใช้มาก็ประมาณสักสิบขวดมั้งประมาณสักสิบขวด
ไม่เคยเห็น
อ๋อ
ไปได้แล้วก็
แล้วแล้วเป็นตรงไหนบ้างนะครับ
ยังหมูเหลือเนี่ย
เอ่อทั้งตัวทั้งตัวทั้งหัวทั้งตัวหมดอะทั้งหลัง
แหมกอด สองกอดแจกตรงนี้นะ
ท้องน้อยหน้าอก เต็มไปหมดขาเขอแขนเขิน
อ๋อ
จะได้ขายนะ
แล้วตอนนี้ตอนนี้ ไหนลองโชว์นิดนึงครับว่าตรงนั้นที่ว่ามีหายไปเลยครับมีเคยเคยถ่ายรูปไว้ไหมครับตอนที่เป็นอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายค่ะ
อ๋อแต่หายเลยนะครับ
หายเลยเพราะว่าไปไหน
อ๋อตอนนี้วันนี้ก็เลยมาเลยว่าเอออยากอยากมาดูว่า
ค่ะ ไปบ้านไปไปที่ไหนนะมันต้องใส่ปลอกแขนอะไม่งั้นก็ใส่เสื้อแขนยาว
ครับครับ อืม ก็
มันเป็นถึงหน้าผากเนี่ยเต็มไปหมดเลยอะแต่ว่าตัวหน้าไม่เป็น
อ๋อที่ตัวหน้าไม่เป็นท้องเทิงอะไรเป็นหมด
ค่ะเป็น เป็นหมด
อืมก็เลยวันนี้ก็เลยมามาดูเลยแล้วก็เดี๋ยวว่า
ค่ะ มาให้ดูเลย
จะจะจะมาขึ้นแบรนด์กับเราด้วยกำลังกำลังเดี๋ยวให้ปู่ดูว่าจะขึ้นแบรนด์อะไรยังไงขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะ